สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ะพบกับสงค์ HR เช่นเคยครับผม มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาออกกำลังกายแล้วครับผม ก็ ผ่านไปแล้วครับสิบวันครับ ตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายเนาะ ผมไป ชั่งน้ำหนักเมื่ออ่า วิ่งได้หนึ่งอาทิตย์ครับอ่าปรากฏว่าน้ำหนักลดลงไปสองกิโลพี่น้องอ่า ได้ผลอยู่ครับผม <laughs> มื้อนี้ก็สิก็สิวิ่งออกกำลังกายเรื่อยๆครับผม อ่าก็เชิญชวนให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านเนาะ ประชาชนผู้ที่สนใจครับออกกำลังกายครับผมเพื่อสุขภาพร่างกายของเราจะได้แข็งแรงเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าอากาศสดชื่นครับผมตอนเช้าๆ อากาศดีครับอยู่บ้านนอกเราบ่มีฝุ่นนะพี่น้องอ่า ถือว่าอากาศดีครับอากาศบริสุทธิ์นะ วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเช้านี่ถือว่า ร่างกายแข็งแรง ถือว่าหลังจากที่ออกกำลังกายได้ผ่านไปสิบมื้อพี่น้อง อ่า ดีมากๆครับผม อ่ารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงแล้วก็ เนาะตัวเบาขึ้น แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดงานก็ รู้สึกว่าบ่ค่อยเหนื่อยไหม มันแบบร่างกายเราได้เคลื่อนไหว อ่าซุมื้อซุมื้อนะครับผมอ่าถือว่าดีมากๆครับการออกกำลังกายเนาะการวิ่ง บ่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดิน หรือจะเข้าฟิตเนสครับผม ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับการออกกำลังกายเนาะ อ่าตอนนี้น้ำหนักผมก็ มันหลายแฮงมันมันอ้วนไหมพี่น้องคือตอนนี้คือมันอ้วน อ้วนแล้วมันนี่ก็ คือน้ำเขาสูงแค่ร้อยหกสิบสี่เนาะแต่น้ำหนักเราแปดสิบครับผม ถือว่าอ้วนก็เลยว่าอยากลดน้ำหนักอ่าก็เลยมาวิ่ง อ่าวิ่งออกกำลังกายนี่แหละ ผมวิ่งอย่างเดียว วิ่งแล้วก็บริหารยืดพื้นแน่ แล้วก็ตอน กลางวันก็เฮ็ดงานครับผมอ่าตอนเช้าเลยก็มาวิ่งออกกำลังกายนะ อ่าถือว่ามีประโยชน์มากๆครับอ่าเนาะ อ่าร่างกายเราก็สดชื่นนะ อ่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ เราก็เจอปัญหา รอบด้านพี่น้อง <laughs> ทั้งเครียดทั้งใส่สมองทั้งใส่กำลังเฮ็ดงานครับผมอ่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น มันต้องหาเวลามาผ่อนคลายครับอ่าผ่อนคลายแล้วก็ อ่า น่ะดูแลสุขภาพเจ้าของหน่อยนึงครับผม บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดงานอย่างเดียวนะเฮ็ดงานอย่างเดียวก็ เฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้แต่งานนะครับอ่าเนาะ อยู่อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ เฮ็ดงานหาเงินเฮาก็ได้แค่นั้นอ่า อ่า ผมจะใช้ชีวิตแบบ อ่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรมากอ่านะ ยามมื้อคืนกัน น้องอุ๋งอิ๋งมาเล่นอยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านผมก็ไปเบิ่งครับผม ไปผ่อนคลายนะอ่าไปดูไปให้กำลังใจ อ่า เอาเฮ็ดงานไปนำ ตอนเช้าก็มาวิ่งออกกำลังกายครับอ่า เราก็จะได้หลายอย่างเลยบัดนี้เราบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวนะ อ่า เอาพี่น้องมา วิ่งกันครับผม เดี๋ยวบริหารแป๊บนึง อืม ครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข อ่า ครับ เพราะว่าทุกคนเท่ากับ มีแค่นี้อีหลีพี่น้องอ่า ผมว่าคงบ่อยู่ถึงร้อยปีเด้อครับผมอ่า เนาะ อันอิหยังที่ว่าเฮ็ดแล้วเรามีความสุขเราเฮ็ดไป ครับผมอ่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับผมอ่าเนาะ อ่าแล้วก็เพื่อนๆ ที่อยู่ใน YouTube เนาะอ่า บางคนก็สำเร็จบางคนก็ มีรายได้ บางคนก็ยังบ่ผ่านนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอ่าเพื่อนๆทุกๆท่านครับอ่า เนาะที่ทำช่อง YouTube อ่าหรือทั้ง Facebook นะ อ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู้ๆต่อไปครับผมเอา มาพี่น้องออกกำลังกาย สอง โอ้ ไงพี่น้องไง <laughs> ครบแล้วครับผม วันละยี่สิบรอบพอครับอ่ะ ยี่สิบรอบ อันเมื่อไหร่บ่มีบ่เพื่อก็เอา ยี่สิบห้ารอบครับอ่ะ เอา ทำนี่ก็โอเคแล้วครับผม อ๋อ การบริหารร่างกายบริหารปอด ตอนเช้าๆครับอ่า นี่ <laughs> นี่ ตอนนี้แดดอ่อนๆครับ อ่า อากาศกับบริสุทธิ์ดีพี่น้องอยู่บ้านนอกเขาเนาะ ตอนนี้คือบรรยากาศ อ่า ในโรงเรียนเก่าบ้านตรงต้นครับผมนี่ เดี๋ยวเมื่อหลังผมจะพาพี่น้องไปชม อ่าโรงเรียนหลังใหม่ ของโรงเรียนบ้านตรงต้นเนาะ อยู่ข้างนอกครับผมอ่า อยู่โซนข้างนอก พื้นที่กว้างขวางครับตอนนั้น อ่า อ่ะ แต่อยู่ในนี่ก็ถือว่ากว้างอยู่เลยพี่น้องอ่ากว้างขวางครับผมนี่ดูสิล่ะ อ่าต้นไม้ก็ เพิ่นปลูกไว้โดนเนาะนี่ต้นไม้ก็หลากหลายครับผมนี่ เบิ่งสิล่ะพี่น้องบรรยากาศเนาะ ปล่อยล้างครับผม